สวัสดีครับพบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง AminTV อีกครั้งนึงนะครับ วันนี้เฮียจะมาแนะนำนะครับ และก็รีวิวนะครับ ตัวของเครื่องชงกาแฟ Aeropress นะครับ จริงๆอ่ะ อุปกรณ์ชงกาแฟอย่างนี้มันมีแบบ manual มันมีเยอะแยะมาก เราไม่จำเป็นต้องไปใช้ machine หรือเป็นเครื่องที่ต้องใช้เสียบปลั๊กถูกปะไม่ว่าจะเป็น moka pot หรือจะเป็น French press หรือว่าเป็นตัวนี้ที่เฮียเพิ่งซื้อมาแล้วเฮ้ยแม่งว้าว แม่งว้าวเลยอยากจะแนะนำและบอกต่อนะครับว่าถ้าคุณ ต้องการประหยัดถูกปะสายไรเดอร์ต้องเป็นสายที่เฮียมองว่ามันต้องประหยัด ถูกปะบางคนอยากจะกินกาแฟสดแต่ว่ากินไม่ได้อะ50 บาท55 60หรือบางทีอ่ะ เราไปเจอร้านถูกจริงแต่ว่าบางทีอ่ะเมล็ดกาแฟเขาก็จะราคาไม่แพงมาก ถูกปะ ก็เลยจะแนะนำตัวนี้ Aeropress นะครับวิธีทำ search ใน YouTube แม่งมีหมด มีคนทำไม่ยากนะครับ สมมุติว่าอ่ะเดี๋ยวลองถ้าเราต้องการสั่งกาแฟจาก Lazada ใช่ปะอยากจะกินถ้าเราอยากจะกินพวกบราซิลถูกปะหรือโคลัมเบียหรือแบบตระกูลแบบเมืองนอกอ่ะก็ต้องแก้วหนึ่งก็ต้องมีมัน 50-60 บาทหรือ70 บาทถูกปะแต่อย่างเงี้ยซองหนึ่งประมาณ ถ้า200 กรัม น่าจะอยู่ครึ่งโลอ่ะครึ่งโล500 กรัมน่าจะอยู่ประมาณสัก 300-400 ซึ่ง ก็กินได้ครั้งหนึ่งใช้20 กรัมถูกปะ ซึ่ง1ขีดอ่ะใช้ได้5 ครั้ง ถูกไหม ถือว่าเราได้กินจริงๆอ่ะเราอยากรู้ว่าอยากกินรสชาติไหนเราก็สั่งมาอย่างนี้เฮียสั่งมา100 กรัม ประมาณ100 กว่าบาท100 กรัม100 กว่าบาทก็ตัก ตกประมาณสัก ต้นทุนอยู่มาสัก20ต่อครั้งในการที่จะทำ French press ตัว AeroPress ตัวนี้ พูดง่ายๆว่าเราได้กินเมล็ดกาแฟได้หลายรูปแบบเนาะถ้าเราซื้อตัวนี้มัน ไม่ใช้ไฟฟ้าใช้น้ำร้อนแค่นั้นเองแล้วก็กดกินได้เลยนะครับ กล่องประมาณนี้นะครับ รูปประมาณนี้ก็คือว่าเราใส่กาแฟไปในกระบอกตัวนี้นะครับ กระบอกตัวนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยคนคนคนแล้วก็กดมันลงแค่นี้เองจบนะครับอุปกรณ์ที่เขาให้มา ในกล่องนะครับตัวนี้เป็นกระดาษกรองต้องใส่แน่นอนกระดาษกรองเพราะไม่ใส่เมล็ดกาแฟ ไอ้ผงกาแฟน่าจะไหลลงไปตัวนี้เป็นตัวที่เอาไว้ ใส่ กาแฟลงไปเวลาเราสั่งเมล็ดกาแฟมาเราอาจจะไม่ต้องสั่งเป็นเมล็ดมา หรือถ้าเราสั่งเป็นเมล็ดมาเราจะใช้เครื่องปั่นหรือเอาไปตำก็ได้คือให้มันละเอียด ถ้าสั่งมาแนะนำให้เขาบดมาแล้วบอกว่า บดเพื่อเอาไปทำอะไรถูกไหมเช่นไป moka pot ก็บอกเขาว่า moka pot เดี๋ยวเขาจะบดมาในเบอร์ที่เป็น moka pot เอาไปทำ AeroPress อะไรเงี้ยก็ บอกเขานะครับเดี๋ยวเขาก็จะ ทำมาให้เลยโดยการที่ไม่ต้องเป็นเมล็ดไม่ต้องไปซื้อเครื่องปั่นไม่ต้องไปซื้อ เครื่องบดมือที่เป็นก็หลักพันนะเนาะถ้าซื้อถ้ามันแบบ ระดับพื้นพื้นเลยก็100 กว่าบาทแต่มันก็จะบดช้า นะครับ แล้วก็มี ตัวปั๊มตัวกดนะครับ ตัวนี้ตรงนี้จะเป็นลูกยาง นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย จะมีตัวกระบอกเอาไว้ใส่กาแฟคนไม้คนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวของ ตัวกรองแผ่นเอาไว้ใส่แผ่นกรอง แผ่นกรองก็ใส่ตรงนี้ แล้วก็พรมน้ำหรือถ้ายังไงอ่ะไปหาใน Lazada ตัวนี้มันจะมีอีกอันหนึ่งจะเป็นเอาไว้เป็นสแตนเลส ใส่ตัวนี้แทนก็ได้ ถ้าอันนี้หมดเราก็ใช้ตัวนี้แทน นะครับ ใส่นี้เข้าไปปุ๊บใช่ปะ หมุน ปุ๊บ ใส่กาแฟคน 20 ครั้ง แล้วก็คนแบบ ไปในทางเดียวกัน 20 ครั้ง แล้วก็คนตีไปตีมา 10 ครั้ง แล้วก็ทิ้งไว้ 1 นาที แล้วเอาตัวนี้กดกินได้เลย ง่ายมาก เริ่มมาแนะนำนะครับ อยากสั่งซื้ออยู่ใต้คลิป ไม่เกิน1,000 บาท โคตรคุ้ม แนะนำเลยสายประหยัดแล้วได้กินเมล็ดกาแฟที่ ของเมืองนอก หรืออาจจะเป็นของที่มีราคาขึ้นมานิดนึงที่เราแบบถ้าเราไปซื้อตามร้านมันก็จะ เกือบ100อะไรอย่างเงี้ยถ้าซื้ออย่างเงี้ย100 กว่าบาท กินได้ 5-6 วันนะครับ สบายๆ โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง AminTV ให้เฮียตี๋นะครับ สวัสดีครับ